มันเพิ่งตื่นเหรอ
เข้ามาในแจ ไม่ตื่นนานแล้วล่ะ
กูเข้าตัวไหนอะ
มันไม่ได้เข้าดิสแก
ตัว E
เข้าตัว
ไม่เชิญ
F ตัว F อันเนี้ย
This is Maud Eccles calling from K9 Renditions, the very best bounty hunting business
ขวาขวา กดวางสายคลิกขวา คลิกขวากดวาง สาย
วางเลย
out of Sandy Shore.
คลิกขวาเออวาง เลย
ใครโทรมา
ไอ้ใหญ่
ดีมาได้
ไอ้
ไอ้ควายไอ้ควายนี่มาเลย
กูกำลังจะบอกมึงเลย
ไอ้ใหญ่ใหญ่ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่
อ่าอ่า
มึงแข่งรถมากูวะ
เฮ้ยมึงมาได้ไงเนี่ย
กูเบลอร์เลย
เครถคนแรงอ่ะ
ได้ไหม แกมเข้าใจตามมาเลยแกม
เอออ้าว กูกำลังเข้าออนไลน์นั่นง
แล้วมาได้ไงอ่ะ
มันบอกมาเล่น GTA
อ๋อติดเกมอีกแล้วไอ้สัส
กูจะไปตีหลีเหี้ย
ไอ้เหี้ย ไหวหรือเปล่าวะเนี่ย
อันนี้ต้องรอมันเหรอวะ
รออย่าง
รอ
เชิญมา
เราไปแข่ง
เชิญมาเชิญมา
เชิญมาบอกเชิญมา
ใช่ไหม
โอ้แม่จีตังเหลือ40,000
เชิญละ
JEDKHAE
โห เป็นมุมมองกดตัววีนะตัววี
เออ
นะแล้วก็หันเนาะ ใจเมาเลย ก็ใช้นิ้วกลางเลยนะ
โชว์ตรงไหน
ลูกกิ้งลูกกิ้งต้องเลื่อนขึ้นดูเลื่อนเพื่อเป็นเออหน้ามือ
ไปแล้ว
เลื่อนไหนมาเลื่อนนั้น
เย้พี่แจ็คแมคโคร
เลื่อนเป็นรูปมัดอะ ไกลๆนะเออนะแล้วก็คลิกขวา ข้างนะเออ
JEDKHAE
นั่นนะ แต่มันขี่ไปไหนก็ได้ ไปโชว์มือ
แล้วไปแข่งยังไงอ่ะ
แข่งไง ถ้าแข่งยังบ่มีแต่นี่มีเป็นมินิเกมเอาอะ
อ๋อ แล้วไอ้แกมอยู่ไหน
ไหวหรือเปล่าล่ะ
แกมไหมไอ้หันสีฟ้านี่ไหนปะ
เปล่าว่า
ที่ไหนไหน
เห็นมีขอบสีฟ้าอ่ะไอ้แกมเห็นไหม
นี่
ในไอ้แกมมีเพย์
ไปหาเหรอ
ไปหาก็อ่ะเข้าไปเลยมากกดดับเบิลคลิก
บน
เออกด ESC แมปนะ เข้าไปเลย
รอไฟแดงรอไฟแดง
รอไฟแดง
เราต้องรอแล้ว
เออ
ขับรถเราต้องมีมารยาทนะ
มารยาทพร้อม
แต่กูบ่รอละ
อ๋อคือต้องรอไฟแดงอะนะชาติหน้ามันจะคงจะถึงไงไอ้เหี้ย
เออ
ไม่ใช่อย่าง
ไอ้เหี้ยขับรถเราต้องมีมารยาทในเกม
ไฟแดงไอ้สัตว์5 ทีเหี้ยไฟเขียวสัตว์2
ว้า
วิ
ไอ้เหี้ยนี่ตัด
ไอ้กี้ปัดหน้าเลยกี้
หน้ากูเดี๋ยวมึงเจอ
เออ
เฉยเลย
ไอ้แกมรอกำกูเราไม่หาแกม
อะไร
ไหนวะ
หึ
ไหนวะ
แกมาอยู่ในบ้านมาตามมันออกมาน่ะ นายจอดรอตั้งนานเลย
คอมาได้อะ
เขาได้อยู่ แต่มึงต้องให้แกแบบยอมรับอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
มีคนจนกูเว้ย
ยอมกูไม่ให้
เนี่ย เฮ้ย
ไอ้แกมกูตีไอ้แกมกูตีการมึงเนี่ย
มึงลองดูเลย
กูขอใส่การมึงทีนึงเลยไอ้เหี้ย มันยิงกูเหรอ
จริงไงไอ้แกมเออ
ไอ้เหี้ยแกแม่งไอ้สัตว์ไอ้หน้าเหี้ย
กดคลิกซ้ายไปเลยว่าเกิดเออน่ะ มีปืนอยู่นะ กดแท็บอ่ะ
อ่า
กดแท็บหรือว่ากดลูกกิ้งก็ได้
อ่า
มีปืนนะ
รถอยู่ไหนหมดไว้ครับ
รถอะไร
รถ
รถมึง
รถ
รถอยู่ในแมปอ่ะ
ฮะ
หันไปนั่นน่ะรถเขาหันกันขาวๆอ่ะ
ไหนวะ
เอ้ยน่ะเห็นปะ
อ๋อ
เดินเดินตรงไปเลย
ไกลวะ
ไกลอะสายเราอยู่ไกลอะ มีวิธีเรียกรถเร็วๆอยู่นะ อันนี้อาจจะ รอ รอมันขึ้นในแมปอะ นั่นมาแล้วละอ่า
นี่ไงอยู่หน้ากูนี่
พี่แกมรุดไปแก
มันออกเลย
อู้เกมมันรุดเนี่ย ถามมันนะ
ไอ้แกม ไอ้แกม
กว่าเน็ตรุดมึงสองอ่ะ
เยี่ยม
ไอ้เหี้ยพี่รุดละ มึงไปไหนบีดบ้าหรือยัง
หืม
มึงไปไหนตีรีหรือยัง ไปบีดอะ
บอกไปจ้ะนี่คืออย่างวะ
ไปเป็นภารกิจไปได้ มึงจะลองไปไหน
ไปลงรถเขาอะ
มึงรถไหน
อยู่ไหนวะ
ลองรถ
กูขอคีย์ไป
ไอ้นั่นน่ะ
นี่
ไอ้เห็นมันเป็นตึกรูปตึก ขาวๆข้างๆไอ้บ้านสีเขียวอะ น่ะมากเลยแต่มันคลิก เยสซี เยสซีมเรา รถคันนี้ปัดหน่อย แห้งลำเหมือนกันนะ
ยางมันบดีกว่าอย่าเทวะ
ก็กูว่ามันรถแรงแรงหน้ามันหนักหน่อยจ้ะ
โอ้
รอมาเลยฟรี
นี่อะไร
นั่นแหละขับไปขับไป
เอ้ามันก็บอกไก่
ตรงไป ตรงไปเลี้ยวขวานะ
นี่
บอ ถ้าเอารถเข้าลงรถเดี๋ยว
เออ
ไปเดี๋ยวกัน เอารถเข้าลงรถก็ขับมาตะเพ นี่นะ สีฟ้า ครับเขาก็ลงรถแรก
JEDKHAE โคตรเท่เลยว่ะ
รายการหนักเนาะ
ก็ไหนแหงสุดมึงวะ
แฮงสุดเลยสำหรับกูนะ
เออ
ก็ชั้นสองอะแต่ถ้ากูขับเป็นประจำก็ไอ้กันสีเขียวเนี่ย
แล้วก็ไหนแหงสุดจันสองเลยมึง
เออชั้นสองชั้นสองมีบันไดขึ้นไปอยู่อะ
อ๋อ
วิ่งอะ
อันนี้มันเจืองนี่
ไหน
ไอเนี่ย
จื้อบอจิม
บ่มีเจอ เย็ดเคมึงบ่บอกกูวะ
ก็ จื้อกูแป๊บนึงเย็นนะจื้อมันอะไรแปลกๆนะ
บ่บอกโห JEDKHAE แม็ก นี่มันบูคาตินี่วะ
ซีวีก็มีปกติเออ
เย็ดเค
ไอ้นี่ซีวีก็มี
เย็ดเค
พอดก็มี
นี่ปอร์เช่อันนี้มัสแตงวะ
มาแตงปีเก่าไอ้นี่แรงสุดละไอ้เนี่ย
แลมโบ
ไอ้เนี่ย
อันนี้แมคลาเรนวะ
ลอง บ่ฮู้
แมคลาเรนแล้วแม่นแล้ว
ลองพอต่อมันอะตั้งหลังอะ
หัวกูไปแล้ววะ
อืม เดี๋ยวมึงลองพอต่อมันนะกด W
W W
ครับเออเนาะ ไอ้วันนี้นะ
นี่ห้องสาวขึ้นรถจะได้วะ
ไอ้ สันเจ้ายังไม่ได้อะ
เอ๊ะ
มันต้องเป็นกะลีเท่านั้นอะ คนทั่วไปเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เอาขึ้นรถไม่ได้
รถบ่เป็นอย่างสักอย่างเลยอ๋อนี่เดียว
เป็นห้อย ถ้ามึงจนแห้งๆมันจะเป็นแบบจะได้บุ๊บอะมันจะบุ๊บ แห้งนะ
แล้วมันซ่อมได้วะ
ไป เปิดไฟนี่เปิดไฟหน้าตัว H ตัว H บีบแต่ E โอเค ไปแล้ว เฮียมึงจนเขาตายแล้ว
ตายเลย
เออตายแล้ว
โอ้ย
ไอ้เฮีย มึงจนจากแห้งเลย ลองกด W บ่ปล่อยนะอย่างเดียวอะ
ค่ะ
นี่
สนามอยู่ไหนวะ
สนามแข่งไง
เออ
ส่วนมากอะเขาชอบไปตีสนามบินอะ
กูสนามบินนะกูอยากได้ยาวๆอ่ะอยากลองรถว่ะ
เป็นรถ แข่งก็ มาตรงที่ อ่า ขับไปเลยตามแผนที่เลย
โอ้โหรู้หมด อุ้ย
แกบอกว่าเดี๋ยวมันมา
มาไหน
เดี๋ยวมันเข้าดิดมาเหมือนกัน
อ๋อ
มันเนี่ยคอมมันดับ
มันเลย มันเลย
เดี๋ยวมันก็
เฮ้ยมา
มันแวะไปซื้อของกัน
อ๋อมาเลยสนามบินแล้ววะ
สนามบินอ่ะเดี๋ยว ลงไป ลงจีนะ ทางเข้าอยู่ที่
เซ็ตกู
เดี๋ยวแล้วก็ สนามบินก็
มีรถแข่งไหม
มี
ในมอดนี่นะ
อันนี้จะมีมัด ว่าเป็นบิ๊กไบค์รถแบบตรงรถอเมริกาอย่างนั้นนะ
เออ เออ
ทางตรง
มันบ่มีความเร็วบอกอยู่วะ
ก็ บ่มี ต้องใจความรู้สึกเอาอะเกมนะ แต่ก็มีนะ ต้องดูเข็มไหมอ่ะ
อ๋อ อ๋อแล้ว GTA V ดูที่มันมีอันนั้นนะที่มันลงมอดอย่างได้อะ
ลงมัดมีรถเครื่องอย่างพวกเนี้ย
เออรถแต่งรถคอกอะรถกระบะ
อันเขาเรียกว่าไฟเอ็ม
อ๋อ เอ้า ติกูพอติกี้บอกเป็น GTA V นะ
GTA V
เออ
ตัวเกมจะเหมือนกัน
เออ
ไฟเอ็มมันจะเป็นแบบพวกมอดอย่างมันอะ
เออ
มันจะเป็นแบบแถมแบบจะได้แถมแพลตฟอร์มเลยอะ
อืม
อันนั้น GTA หลักๆแบบของแต่ละ แบบบ่มีอย่างอะ ตัวเกมดั้งเดิมมานะ เดี๋ยวรอแกมมากันเนี่ย
ไอ้โหล
กูมา
มาเลย มาเลยมาเลยมาเลย
นะแล้วก็
มึงอยู่ไหนอะ
กำลังเข้ากำลังเข้า
ไอ้แกมาเลย
อืมยังไง
อืมยกลอยอะไรกันครับ
ยกล้อไอ้กันนี่ยกล้อไปได้ มันได้เฉพาะบางคันอ่ะ ว่าไปรถสปอร์ตยกล้อได้ฮะ
ใครโทรมา
ความจริงฮะขี้ขวา มันเป็น NPC ฮะ อันนี้อย่างฟิว
หืม
อันนี้มึงอย่าง
วิ่งเข้าหาทางออกไง
ทางออกไปทางออกแปลกๆกูจะเอียตรงไป ตรงไปก็เลี้ยว
มึงอยู่ไหนอะ
ขวา
สนามบิน
อยู่ไหนอะ
เออเลี้ยวขวาไป
อ๋อคือไปแข่งที่สนามบินใช่ไหม
มันมีประตูออกอะ
มาเลย
มึงไป มึงไปรออยู่ตรงนั้นเลย
เออโอเคโอเค
เดี๋ยวกูไป
เดี๋ยวกูรอไอ้แกมมา
อืม
กูรอ อะไรแก
มึงรอเลยมึงเตรียมตัวโดนเชือดอ่ะเจ็บปะ
มึงเข้ามามึงเจอกูอะไรกันรถกูโชว์อยู่ มึงเจอแม็กลาเรน
รถคันไหนวะ
มึงเจอแม็กลาเรน
โอ้กระจอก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  เอ้ยชูเรศ
JEDKHAE สวยว่ะ ถ้าเราอยากรถกันอื่นมาเลยเหรอ
มาได้มาได้
แต่เราบ่ต้องเอาไปปุ่นอ่ะ
จะได้
แต่เราบ่ต้องขี่ไปเอาปุ่นอ่ะให้มันมาอีเลยอะ
โอ้
ให้มาเพ่เลย
ตรงนี้มันสปอนรถมาได้ ต้องออกไปข้างนอกอะสนามบินอะ
อ๋อ
อันเราเดินไกลนะ
อะไรเบียวไหมอ่ะ
โอเค ลงรถแล้วก็เดี๋ยว เก็บรถนะ นี่นักเหรอ
มืดกว่าเมฆฝนช่วงนี้
กดเมาส์กลาง
อนาคต
กดแบบกึกลงอ่ะ กึกเดียว
อ๋อ
เสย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 
กดทางแฮ
เสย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 
ก็ เดินไปตรง คน โทรหา mechanic มันเอาไว้แบบเรียกรถเขาอ่ะ
อ่า
รอกัน อันนี้อย่าเพิ่งกดอย่างนะ
What you need, boss? Some wheels? I can bring 'em round.
เอาแลมโบมาดิ
โอ้ยจำชื่อไม่ได้ มี หนักอะไรเหี้ยโตโยต้าซีวิกมีแถววิโก้มัน
เออเอาวิโก้มาดู
วิโก้อะ
I'll get there as soon as I can. I'll get back to it then.
เป็นออฟโรดไอ้เหี้ย
ไหนวะ
เอนั่นแหละ
ออฟเธอได้ปะ
กูแต่งนะ
แล้วมันแหงกันแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงก็ลองแล้วควันดำพร้อมไอ้เหี้ยลองเบิร์นยางนะ WS นะ
WS
พร้อมกันนะ
โอ้โหJEDKHAE
ทำ
ขอเปลี่ยน
เปลี่ยนอ่ะ
ขอเปลี่ยน
แต่โอ้ถ้าเปลี่ยนก็ต้องรอ cooldown 2 นาทีอ่ะ
เอาเดี๋ยว
แม่น ต้องรอ
ไอ้ก็รอนะไอ้แกมึงมายังเนี่ย
กูกำลังเข้าเซิร์ฟตัวเองอยู่มึงก็เชิญกูมา
เชิญเชิญ
เสร็จแล้วแกม
ไม่ขึ้น
มันบอกขึ้น
ไม่ขึ้น
เมื่อคืนไหน
มันบอกขึ้น
เดี๋ยวกูจอยไปก็ได้เดี๋ยวกูจอยไป
เดี๋ยวบอกจอยมา
เสร็จแล้วขึ้นมา ได้เนาะ